หลับตาลง สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ และนุ่มนวล หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าช้าๆ ให้ลึก หายใจออก ทุกครั้งที่หายใจออก ให้คุณละลาย สู่ความว่างเปล่า ทุกลมหายใจ พาคุณลึกลงไป ลึกลงไป สู่สนามควอนตัมอันบริสุทธิ์ สนามพลังที่ไร้กาลเวลา ไร้รูปร่าง ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้า หายใจออกละลายสู่ความว่างเปล่า ขณะนี้ คุณกำลังเข้าสู่สนามพลังงานที่แท้จริง ทุกความตั้งใจที่คุณปล่อยออกมาณขณะนี้ จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ต่อไปให้คุณโฟกัส ไปที่โคนกระดูกสันหลัง ค่อยๆเคลื่อนจิต ไปที่โคนกระดูกสันหลัง เห็นแสงสีแดง เริ่มสว่างขึ้น สว่างขึ้น แสงสีแดง หมุนตามเข็มนาฬิกา อย่างมั่นคง แสงสีแดงนี้ ขยายออกเป็นวงกลม รอบตัวคุณ หมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างมั่นคง แสงสีแดงนี้ เชื่อมต่อคุณ กับสนามพลังของโลก และจิตสำนึก ให้แสงสีแดงค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างมั่นคงค่ะ ต่อไปให้เลื่อนจิตไปที่ต่ำกว่าสะดือ แสงสีส้ม หมุนตามเข็มนาฬิกา แสงสีส้มนี้อ่อนโยน เหมือนน้ำไหล หมุนตามเข็มนาฬิกา ขยายออกเป็นวงกลมรอบตัวคุณ แสงสีส้ม เชื่อมต่อคุณ กับสนามพลังงานควอนตัม พลังแห่งแรงดึงดูดและความปรารถนา ค่อยๆให้แสงสีส้ม หมุนตามเข็มนาฬิกา ขยายออกเป็นวงกลมรอบตัวคุณ ช้าๆ อย่างมั่นคง ต่อไปเคลื่อนจิต ขึ้นสู่กลางท้อง แสงสีเหลืองทองเปล่งประกาย หมุนตามเข็มนาฬิกา แสงสีเหลืองทอง ขยายออกเป็นวงกลมรอบตัวคุณ ค่อยๆหมุนตามเข็มนาฬิกา สนามพลังงานของแสงสีทองนี้ ทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นใจ แรงจูงใจ ที่มาจากพลังงานต้นกำเนิด ค่อยๆหมุนลำแสงสีทอง ที่เปล่งประกายอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เคลื่อนจิตของคุณ มาโฟกัสที่กลางหน้าอก แสงสีเขียวมรกต ค่อยๆหมุนช้าๆ ตามเข็มนาฬิกา แสงสีเขียว ขยายออก ขยายออก หมุนวนตามเข็มนาฬิกา แสงสีเขียว หมุนรอบตัวคุณ ช้าๆ พลังแสงสีเขียว คือรหัสควอนตัม ที่แทรกซึมผ่านทุกมิติ ทุกสนามพลัง ให้ความรัก ความเมตตา นำทางคุณสู่ความเป็นหนึ่งเดียว แสงสีเขียว หมุนช้าๆ อย่างมั่นคง ต่อไปให้คุณเคลื่อนจิต ขึ้นไปตรงกลางลำคอ แสงสีฟ้า หมุนวนรอบลำคอ แสงสีฟ้า หมุนวนรอบลำคอ ขยายออก รอบตัวคุณ ค่อยๆหมุนช้าๆ อย่างมั่นคง พลังของแสงสีฟ้า เปิดช่องทางการสื่อสาร กับทั้งโลกภายนอก และจักรวาลภายใน แสงสีฟ้า หมุนช้าๆ อย่างมั่นคง ต่อไปให้คุณ เคลื่อนจิต ไปที่หว่างคิ้ว แสงสีน้ำเงิน หมุนตามเข็มนาฬิกา ช้าๆ แสงสีน้ำเงิน หมุนช้าๆ รอบตัวคุณ ณ ขณะนี้ คุณได้เชื่อมต่อข้อมูลที่ไร้คำพูด แต่เต็มไปด้วยความรู้แจ้ง แสงสีน้ำเงิน หมุนช้าๆ อย่างมั่นคง เคลื่อนจิตของคุณ ขึ้นไปตรงกลางศีรษะ แสงสีม่วงอ่อน หมุนตามเข็มนาฬิกา ค่อยๆหมุนช้าๆ อย่างมั่นคง และในขณะนี้ คุณได้เปิดรับแสงของแหล่งพลังงานต้นกำเนิด คุณคือจักรวาล แสงสีม่วง ค่อยๆหมุนช้าๆ อย่างมั่นคง และในขณะนี้ จักระทั้งเจ็ดของคุณ ได้หมุนพร้อมกันตามเข็มนาฬิกา เชื่อมเป็นแกนกลางพลังงานที่ไหลจากจักรวาล สู่แก่นโลก ผ่านตัวคุณ เห็นจักระทั้งเจ็ดของคุณหมุนพร้อมกันค่ะ ตอนนี้คุณคือสะพานแสง คือท่อพลังงาน เชื่อมสวรรค์ โลก ควอนตัม คุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้พลังทั้งหมด หลอมรวม เป็นสนามแสงรอบตัวคุณ เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ ที่หมุนรอบตัวคุณ อย่างสมดุล หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ให้คุณรับรู้พลังใหม่ที่คุณได้เรียกกลับคืนมา ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจักระทั้งเจ็ด ขอบคุณสนามควอนตัมที่ตอบสนองคุณ ค่อยๆขยับนิ้วมือนิ้วเท้าค่ะ และเมื่อคุณพร้อม ให้คุณลืมตา ค่อยๆลืมตาค่ะ และกลับมาที่ตัวเอง